โอเคนะผมตอนนี้เราก็อยู่กับเว็บ IDFF Shop นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาสุ่มเว็บนี้นะครับผมจะมาสุ่มท่าปักธงนะครับผม ผมจะมาด้วยงบแค่ร้อยเครดิตเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าเว็บนี้นะครับ การันตีนะครับเพราะว่าทุกช่องไม่มีช่องว่างเลยนะครับสุ่มยังไงก็ได้กดสมัครสมาชิกไปเลยนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ใครที่เติมเงินไม่เป็นนะครับก็กดไปที่เติมเงินนะครับ เห็นไหมครับอยู่ด้านบนนะครับกดไปแล้วก็กดคำว่าเติมเงินนะครับ ใครเติมไม่เป็นก็ดูวิธีการใช้งานนะครับนี่ กดเข้าไปนะครับตรงสีเหลืองๆเห็นไหม นั่นแหละแล้วก็เลื่อนลงมานะครับแล้วเราก็คัดลอกลิงก์จากที่เราเติมจาก True Wallet นะครับแล้วก็มาวางไว้ตรงลิงก์สองของขวัญตรงนี้นะครับแล้วก็รอเครดิตเข้านะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าผมเติมมาแล้วนะครับผมจะไปเข้าหน้าเว็บให้ดูนะครับว่า ผมจะสุ่มให้ดูด้วยโอเคเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนอยู่หน้าเว็บเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าเว็บนะครับต้อนรับการกลับมาเติมเงินและสุ่ม ไอ ดี ง่ายกว่าเดิมนะครับนี่เขียนหน้าเว็บเลยเนาะ ก็วันนี้ผมจะมาสุ่มเว็บนี้แหละเนาะ แบบเห็นคนดังสุ่มหลายคนละอยากจะลองบ้างเห็นไหมผมมีร้อยเครดิตนะครับ โอเควันนี้เราจะมาล่าปักธงนะครับผมนี่ถ้าปักธงนะครับ สุ่มใช้เก้าสิบเก้าเครดิตนะครับเห็นไหมทุกคนสังเกตดูดีๆไม่มีช่องว่างเลยนะครับ มีท่าปักธงหมดเลยนะครับสุ่มยังไงก็ได้นะครับ แต่มันมีเซิร์ฟนอกและก็เซิร์ฟไทยนะครับผมอันนี้ก็ต้อง ดูนะครับไม่เป็นไรครับผมสุ่มไปเลยนะครับยังไงเราก็ได้อยู่แล้ว ได้เซิร์ฟนอกว่ะทุกคนโอ้โหถ้าได้เซิร์ฟไทยนี่โอ้โหแบบเอ็กจัดๆอะผมอะ แต่ว่าเขียนรหัสบอกข้างล่างเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองเข้าดูนะครับว่าเข้าได้จริงหรือเปล่า ว่าเป็นเซิร์ฟนอกหรือเซิร์ฟไทยเดี๋ยวผมจะเข้าดูนะครับน่าจะเป็นเซิร์ฟนอกแหละเขาเขียนบอกขนาดนั้นละโอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเข้ารหัสเสร็จเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ปักธงเซิร์ฟนอกมาแล้วนะครับแถมมีชุดคอบบ้าอย่างเท่เลยครับทุกคนดูดิเห็นไหม อย่างเท่ครับทุกคนก็ ก็คุ้มอยู่นะแบบ เก้าสิบเก้าบาทเองอะ ก็คือได้ถ้าปักธงมาเล่นเอามาใช้กันนะครับผมก็ ประมาณนี้แหละครับก็ใครที่อยากจะตามไปสุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับหรือไม่ก็ตรง ตรงความคิดเห็นนะครับตรงเอ่อตรงนั้นแหละ ตรงคำบรรยายนะครับผมก็สามารถตามไปสุ่มกันได้นะครับสำหรับเว็บ IDFF Shop นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ ซี วาย ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ใครอยากให้ผมไปสุ่มเว็บไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ